ค่ะ บทที่ สอง ในหัวข้อเรื่องพัฒนาการของผู้เรียน พัฒนาการของผู้เรียนสิ่งสำคัญสำหรับครู ผู้สอน สุขศึกษาและพละศึกษาคือ การเข้าใจธรรมชาติของผู้เรียน พัฒนาการทางร่างกาย พัฒนาการทางอารมณ์ และก็ทักษะชีวิตของผู้เรียนค่ะ เพื่อให้ครูผู้สอนเนี่ย เอ่อ สร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวก รวมถึงการจัด เอ่อ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียนในแต่ละ ในแต่ละช่วงวัยค่ะ พัฒนาการทางร่างกายของผู้เรียนในระดับประถมศึกษา มี เอ่อ มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี มีรายละเอียดดังนี้นะคะ หนึ่ง อายุ หกถึงแปด ปีเนี่ย ก็จะมีลักษณะทางด้านร่างกายของเด็ก เอ่อ ทางด้านร่างกายของเด็กในวัยนี้เนี่ย อยู่ระหว่างการเจริญเติบโต น้ำหนัก แล้วก็ส่วนสูงเพิ่มมากขึ้นอย่างสม่ำเสมอ กระดูกเนี่ยจะอ่อน จะอ่อนมาก อาจจะขดงอหรือว่าหักได้ง่าย ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็การประสานงานของระบบประสาทกับกล้ามเนื้อยังไม่สัมพันธ์กัน แต่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติได้ ถ้าเป็นการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนเนี่ย หรือว่าละเอียดอ่อนเนี่ย ก็อาจจะทำยังไม่ได้ดีพอนะคะ ประสาทตาหรือว่า ประสาทตากับมือเนี่ยยังไม่สัมพันธ์กัน โดยเฉพาะประสาทตาอยู่ระหว่างการเจริญเติบโต ความสามารถในการตอบสนองการรับรู้ทำได้ไม่ดีนะคะ โดยทั่วไปเนี่ย โดยทั่วไปแล้วระบบร่างกายของเด็กวัยนี้เนี่ยจะไม่สมบูรณ์ และยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาค่ะ ค่ะ แล้วก็เด็กวัยนี้เนี่ยแบบชอบออกกำลังกาย ต้องการ เอ่อ การเคลื่อนไหวของร่างกายอยู่ตลอดเวลา ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบการเรียน เอ่อ แล้วก็เด็กวัยนี้เนี่ยเป็นวัยที่แบบชอบการเลียนแบบมากที่สุด ดังนั้นเนี่ย เอ่อ แบบผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ควรที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดีต่อหน้าเด็กๆในวัยนี้นะคะ เพราะว่าเด็กๆวัยนี้เนี่ยแบบมีความสนใจในด้านนี้ ในด้านที่แบบ มีความสนใจแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบเลียนแบบโดยที่ไม่รู้ว่าผิดหรือว่าถูกค่ะ มีความสนใจ ความสนใจมีช่วงเวลาสั้น ชอบเล่นคนเดียวมากกว่ากิจกรรมกลุ่ม ชอบเล่นสนุกสนานตามความพอใจของตนเอง มีความอยากรู้อยากเห็น และต้องการให้ครูเนี่ยสนใจมากกว่าคนอื่น การออกกำลังกายส่วนมากเนี่ยใช้กล้ามเนื้อใหญ่ เช่น แขน ขา และลำตัว เด็กวัยนี้เนี่ยควรออกกำลังกาย อืม วันละประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ อายุ เก้าถึงสิบ ปี ลักษณะทางด้านร่างกายของเด็กวัยนี้เนี่ย การเจริญเติบโตไปเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ระบบกล้ามเนื้อและกระดูกเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น ระบบไหลเวียนโลหิตมีพัฒนาการมากขึ้นค่ะ เอ่อ ความต้านทานของร่างกาย อืม ก็จะมีเพิ่มมากขึ้น การทำงานของระบบประสาทและก็กล้ามเนื้อนี่สายตามีความสัมพันธ์กัน สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อน และมี อืม และ อืม มีการพัฒนาความสามารถในการตอบสนองด้านการรับรู้ แต่ก็ยังไม่เป็นอัตโนมัติ เด็กวัยนี้ชอบออกกำลังกายมาก เช่นเดิม มากกว่าเด็กอายุ หกถึงแปด ปี แล้วก็การเลียนแบบเนี่ยก็จะน้อยลงละ แต่ต้องการปฏิบัติสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเอง การ เอ่อ เริ่มเลือกการเล่นหรือว่าการออกกำลังกายเนี่ยตามความสนใจของตนเอง พัฒนา พัฒนา เอิ่ม ตามความสนใจ พัฒนาในการเล่นร่วมกันได้ดีขึ้น เริ่มรู้จักการเป็นผู้นำผู้ตาม เคารพกฎระเบียบกฎหรือว่ากฎกติกา แล้วก็จะเริ่มเข้าใจเหตุผลของการกระทำต่างๆ สนใจกิจกรรมพละศึกษาที่ต้องอาศัยทักษะซับซ้อนมากขึ้น เด็กวัยนี้เนี่ยควรออกกำลังกายวันละประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี จะมีลักษณะด้านร่างกายของเด็กวัยนี้เนี่ย ลักษณะทางด้านร่างกายของเด็กวัยนี้เนี่ยจะเริ่มมีการเจริญเติบโตเป็นไปตามด้านความสูงมากกว่าความกว้างค่ะ โครงกระดูกเนี่ยก็จะยังไม่แข็งแรงมากนัก ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยดีขึ้นมาก แล้วก็มีความอดทนมากขึ้น สามารถออกกำลังกายหนักที่หนักๆได้ เป็นระยะเวลานานพอสมควรแต่แบบห้ามนานมากก็พอสมควร ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยทั่วๆไปก็ดีมากขึ้น แต่กล้ามเนื้อแขนไหล่ก็ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรค่ะ ประสาทตาพัฒนาได้อย่างดีตามปกติทำงานที่ยากและซับซ้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ เด็กวัยนี้เนี่ยชอบ เอ่อ ชอบการเล่นเป็นกลุ่มมากขึ้น คุณสมบัติการเล่นเป็นผู้นำเด่นชัด ความสนใจก็ยาวนานขึ้น ชอบกิจกรรมการแข่งขัน ต้องการกิจกรรมที่ตื่นเต้นเร้าใจ เด็กวัยนี้ชอบกีฬาที่ต้องใช้ทักษะค่ะ มีความพยายามในการฝึกฝน ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อน และเริ่มมีความผูกพันกับ เอ่อ กลุ่มเพื่อนๆมากขึ้นค่ะ การเล่นก็จะเริ่มมีการแบ่งกลุ่มตามเพศชายหญิง สนใจกีฬาที่เป็นนิยม เช่น กีฬาวอลเลย์บอล เด็กผู้หญิงก็จะกีฬาวอลเลย์บอล เด็กผู้ชายก็ฟุตบอลใช่ไหมคะ เด็กชายเนี่ยก็จะเลียนแบบนักกีฬาที่ตัวเองชอบแบบเช่น ตัวเองชอบโรนัลโดก็แบบ เออ ยิงเข้าประตูก็จะทำท่าโรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความต้องการของร่างกายเนี่ยในการออกกำลังกายเด็กวัยนี้เนี่ยต้องออกกำลังกายประมาณวันละสองชั่วโมงค่ะ พัฒนาการทางร่างกายของผู้เรียนช่วยทำให้ครูผู้สอนสุขศึกษาและพละศึกษาเนี่ยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละในแต่ละช่วงวัยในแต่ละช่วงอายุค่ะ เช่นเด็กอายุหกถึงอายุหกถึงแปดปีเนี่ยในวิชาสุขศึกษาก็ควรให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ ได้มีโอกาสเคลื่อนไหวร่างกายแทนการนั่งเรียนแบบนั่งอยู่ที่ตลอดคาบ เพราะว่าเด็กวัยนี้น่ะจะอยู่ไม่นิ่งใช่ไหมคะ อ่าเพราะนั่นคือการฝึกทำเอ่อเพราะนั่นคือการฝืนธรรมชาติของผู้เรียนนั่นเองค่ะ เด็กวัยนี้เนี่ยไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนในวิชาพละศึกษานั้นเด็กๆก็จะมีโอกาสในการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดก็สอดคล้องกับธรรมชาติของเด็กวัยนี้นั่นเองค่ะ พัฒนาการทางอารมณ์ พัฒนาการทางอารมณ์เนี่ยในเด็กประถมศึกษาตามที่สุรางโคตกูลได้กล่าวไว้คือเด็กวัยนี้เนี่ยเป็นวัยที่เต็มไปด้วยความร่าเริงปิติเบิกบานเด็กจะสนุกกับการเล่น จากการที่ประสบความสำเร็จในกิจกรรมที่ทำค่ะ ทั้งเอ่อทั้งทั้งด้านการเรียนและก็การเล่นเกมต่างๆ ที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กจะต้องประสบความสำเร็จ รู้ว่าตนเองเนี่ยมีสมรรถภาพ ข้อควรคำนึงต่ออารมณ์ของเด็ก ที่สลาวินกล่าวไว้ว่า สิ่งที่อาจจะทำให้เด็กเนี่ยเกิดความกลัว ความกังวล อาจจะเกี่ยวข้องกับปัญหาด้านร่างกาย การรับรู้สังคมแวดล้อม การรับรู้สังคมแวดล้อม เช่น การที่เพื่อนไม่ยอมรับ การไม่มีเพื่อนสนิท การที่ตนเองไม่เหมือนเพื่อน การที่ผู้ปกครองเนี่ยทำโทษ พ่อแม่หย่าร้าง หรือว่าปัญหาต่างๆ อารมณ์อื่นๆ ที่เกิดขึ้นในวัยนี้เนี่ย เอ่อ ก็จะมีอารมณ์โกรธ แล้วก็อารมณ์เหล่านี้เนี่ยล้วนเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติ เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ดังนั้นผู้ใหญ่ก็ควรสนทนากับเด็กถึงความกลัวและอารมณ์นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเนี่ย โดยเฉพาะในชั่วโมงที่เรียนผู้เรียนเนี่ยจะได้ออกจากห้องเรียนสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ที่น่าอึดอัด ไปสู่การเรียนรู้นอกห้องเรียนที่มีพื้นที่โล่งกว้างในวิชาพละศึกษานั่นเองค่ะ วิชาที่ผู้เรียนได้เข้าใจเรื่องการอยู่ร่วมกันด้วยการเคารพกติกานั่นเองค่ะ การช่วยเหลือกัน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างทั่วถึงในบรรยากาศที่ผ่อนคลายที่สามารถสอดแทรกทักษะชีวิตได้ชีวิตได้ทุกคาบค่ะ ในชั่วโมงพละศึกษาเนี่ยและกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องสุขภาพจิตในวิชาสุขศึกษา ความฉลาดทางสังคมเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของทักษะชีวิตและความฉลาดทางสังคมเป็นคุณลักษณะภายในที่ส่งเสริม ความสำเร็จให้ที่ส่งเสริมที่ส่งเสริมความสำเร็จในชีวิตของผู้เรียน โดยโรงเรียนต้นแบบชั้นชั้นนำในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือเรียกว่า Keep School เป็นโรงเรียนชั้นนำแห่งประเทศสหรัฐอเมริกานะคะตระหนักว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยในชีวิตนั่นคือนั่นก็ขึ้นอยู่กับคุณลักษณะภายในหรือความรู้ด้านวิชาการ ดังนั้น วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ก็ขึ้นอยู่กับคุณลักษณะ ภายใน เอ๊ะ ก็ขึ้นอยู่ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนและครูผู้สอนเนี่ยจึงได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะภายใน ซึ่งเป็นจุดแข็ง ที่จำเป็นต่อความสำคัญและความเป็นอยู่ที่ดีนั่นเองค่ะ คุณลักษณะภายในสำคัญต่อการเรียนรู้ก็จะมีการคิดบวก การควบคุมตนเอง ความมุ่งมั่น ความเพียร ความมีความกระตือรือร้น หรือว่าความกตัญญู ความอยากรู้อยากเห็นนั่นเองค่ะ และความฉลาดทางสังคมนั่นเอง ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่จำเป็นในการส่งเสริมให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตในเบื้องต้นเนี่ย ต้นนั้นครูผู้สอนควรสำรวจว่าผู้เรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหรือเปล่า มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนไหม มีปฏิสัมพันธ์ เพราะว่าปฏิสัมพันธ์นั้นเนี่ยเป็นไปในลักษณะใด สร้างแล้วก็ Sharp Smith and Sween Sweetney สร้างแบบสอบถามชีวิตในโรงเรียนของฉันเพื่อสำรวจสภาพหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของผู้เรียน ดังนั้นเนี่ยครูเนี่ยก็จะต้องมีแบบสอบถามพฤติกรรมของเด็กๆในชั้นเรียนค่ะ ดังนั้นครูผู้สอน ดังนั้นเพื่อให้ครูผู้สอนเนี่ยและผู้ที่เกี่ยวข้องมีแนวทางในการเสริมสร้างทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียนที่สอดคล้องกับหลักสูตรและก็องค์ประกอบทักษะชีวิตที่สำนักส่งเสริมกิจการกิจการการศึกษาได้กำหนดองค์ประกอบทักษะชีวิตที่สำคัญ ที่จะสร้างและพัฒนาเป็นภูมิคุ้มกันชีวิตให้แก่เด็กและเยาวชนในสภาพสังคมปัจจุบันและเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตไว้ก็มีอยู่สี่องค์ประกอบด้วยกัน หนึ่งก็คือตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นค่ะ หมายถึงว่าการรู้จักความถนัดความสามารถจุดเด่นจุดด้อยของตนเองค่ะ เข้าใจความแตกต่างของแต่ละบุคคล เข้าใจความแตกต่างของตนเองและก็คนอื่นค่ะ และรู้จักยอมรับความแตกต่างนั้นค่ะ สองก็คือการคิดวิเคราะห์ค่ะ ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ หมายถึงว่าการแยกแยะข้อมูลข่าวสาร ปัญหาและสถานการณ์รอบตัวเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ประเมินสถานการณ์รอบตัวด้วยหลักและเหตุผล ก็คือจะใช้หลักและเหตุเหตุผลในการประเมินเหตุการณ์รอบๆตัวของผู้เรียน เอ่อ อย่างสเอ่อแล้วก็ตัดสินใจอย่างสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ สาม การจัดการอารมณ์และความเครียด หมายถึง ความเข้าใจและรู้เท่าทันภาวะอารมณ์ของบุคคล รู้สาเหตุความเครียด รู้วิธีการควบคุมอารมณ์ ความเครียด รู้วิธีการผ่อนคลาย แล้วก็หลีกเลี่ยงและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะก่อให้เกิดอารมณ์ไม่พึงประสงค์ไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะ สี่ ก็คือการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น หมายถึงว่าการเข้าใจมุมมองอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่น เอ่อ การใช้ภาษาแล้วก็ภาษากเอ่อ การใช้ภาษาพูดแล้วก็ภาษากายเนี่ย เพื่อสื่อสารความรู้สึกนึกคิดของตนเอง รับรู้ความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ความต้องการของผู้อื่น วางตัวได้ถูกต้องอยู่เป็นเหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆนั่นเองค่ะ ทักษะชีวิตเป็นความสามารถที่เกิดขึ้นที่เกิดในตัวผู้เรียนด้วยวิธีการสองวิธีนั่นเองก็คือ หนึ่ง เกิดเองตามธรรมชาติ เป็นการเกิดเป็นเป็นการเรียนรู้ที่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และมีและมีแบบอย่างที่ดี สอง การสร้างพัฒนาการสร้างการสร้างและพัฒนาโดยกระบวนการเรียนการสอน เป็นการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้ร่วมกับกลุ่ม ก็คือร่วมกันในกลุ่ม ผ่านกิจกรรมรูปแบบต่างๆ เช่นการ พรีเซนต์ การทำงานกลุ่ม การประดิษฐ์อะไรต่างๆ ได้ลงมือปฏิบัติ ได้ร่วมคิดอภิปรายแสดงความคิดเห็นค่ะ ได้แลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ค่ะ คำถาม สอง ข้อท้ายบทนะคะ คำถามที่ หนึ่ง ครูผู้สอนมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมทักษะชีวิตของผู้เรียนผู้เรียนอย่างไร ครูผู้สอนเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมทักษะชีวิตของผู้เรียนเป็นอย่างมีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าทักษะชีวิตเป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถจัดการตนเองและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ อืมไม่ใช่เพียงแค่ความมีความรู้ในตำรา แต่ต้องอาศัยการสอนกระตุ้น หรือว่าเป็นแบบอย่างของครู โดยบทบาทสำคัญของครูเนี่ยนั่นเองค่ะ ค่ะ ครูก็จะมีบทบาทในการให้ความรู้ ครูต้องสอนเอ่อความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับทักษะชีวิต เช่น การคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร การแก้ปัญหา การปฏิเสธสิ่งเสี่ยง อะไรอย่างนี้ค่ะ เช่น สอนให้นักเรียนเข้าใจผลเสียของเอ่อการเอ่อสอนให้นักเรียนเข้าใจผลเสียของของการเสพยาเสพติด หรือว่าวิธีปฏิเสธเพื่อเอ่อเพื่อวิธีปฏิเสธเพื่อนอย่างเหมาะสมค่ะ บทบาทในการสร้างประสบการณ์ ครูเนี่ยต้องจัดกิจกรรมที่ฝึกปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดทักษะ หรือว่ามีประสบการณ์ เช่น การทำกิจการทำกิจกรรมกลุ่ม เพื่อฝึกการทำงานร่วมกัน การจำลองสถานการณ์จริง เช่น เผชิญแรงกดดันจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทบาทในการเป็นที่ปรึกษาและผู้สนับสนุน ครูต้องเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเอง คอยให้คำแนะนำเมื่อผู้เรียนเนี่ยมีปัญหา เช่น นักเรียนเครียดครูก็ให้คำแนะนำได้ ครูเนี่ยต้องต้องเข้าต้องทำตัวอย่าให้นักเรียนเนี่ยไม่กล้าเข้าหาความสัมพันธ์ในเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่น ครูช่วยให้คำปรึกษาเรื่องการบริหารเวลาเมื่อนักเรียนมีปัญหา มีปัญหาเรื่องการบ้านเยอะ ครูก็จะแนะนำว่าทำทำตารางว่ามีงานอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทบาทในการสร้างทัศนคติและค่านิยมค่ะ ครูเนี่ย ครูเนี่ยครูต้องเป็นแบบอย่างในการแสดงทักษะชีวิต เช่น การสื่อสารอย่างสุภาพ ไม่ใช้คำหยาบ ใช้คำพูดกับนักเรียนอย่างทะนุถนอมใช้มีหางเสียงคะค่ะ ครับ อะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการเสริมแรงและคำชมเพื่อสร้างทัศนคติที่ดี เช่น ครูควบคุมอารมณ์เมื่อเจอสถานการณ์ตึงเครียด เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้การจัดการอารมณ์บ้าง ค่ะ แล้วก็บทบาท บทบาทในการบูรณาการในวิชา วิชาที่วิชาเรียนค่ะ ครูก็สามารถบูรณาการทักษะชีวิตในวิชาต่างๆได้ เช่น วิชาวิทยาศาสตร์ก็ฝึกการคิดอย่างมีเหตุผล วิชาสุขสุขศึกษาก็ฝึกทักษะการปฏิเสธและตัดสินใจค่ะ แล้วก็บทบาทในการสร้างสภาพแวดล้อมปลอดภัย ครูก็ต้องครูก็ต้องสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนที่เปิดกว้างปลอดภัยเอ่อให้ผู้เรียนเนี่ยกล้าแสดงความคิดเห็นแล้วก็ลองผิดลองถูก เพราะความมั่นใจในการฝึกทักษะชีวิตเกิดจากสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรค่ะ แบบเราพร้อมที่จะ support นักเรียนเสมอค่ะอย่างนี้ค่ะ คำถามที่สองก็คือการเข้าใจเรื่องพัฒนาการของผู้เรียนระดับประถมศึกษา มีความสำคัญต่อการจัดการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาอย่างไร ก็คือการเข้าใจพัฒนาการของผู้เรียนในระดับประถมศึกษาเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากต่อการจัดการเรียนรู้ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เพราะว่าจะช่วยให้ครูเนี่ยสามารถออกแบบเนื้อหาและกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย ความสามารถ ความสามารถและความต้องการของผู้เรียนโดยมีไรโด แล้วก็รู้ว่าความสามารถความต้องการของผู้เรียนเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ก็คือเข้าใจลักษณะพัฒนาการทำให้จัดกิจกรรมเหมาะสมกับวัย เช่น พัฒนา ก็คือพัฒนาการด้าน ด้านร่างกายเด็กประถมก็จะมีพลังงานสูงใช่ไหม ต้องการการเคลื่อนไหว ครูก็ต้องจัดกิจกรรมออกกำลังกายที่หลากหลายสนุก ไม่ซับซ้อน เช่น ไม่ซับซ้อน เช่น เกมวิ่งแข่งกันเต้นตามจังหวะ ถ้ากิจกรรมยากเกินไปอาจจะทำให้ท้อแท้หรือว่าบาดเจ็บได้ค่ะ เอ่อ แล้วก็พัฒนาการทางสติปัญญาเด็กประถมเนี่ย เด็กประถมต้นเนี่ยก็ยังคิดแบบรูปธรรม การสอนสุขภาพควรใช้สื่อหรือว่าใช้ภาพการทดลอง เช่น แสดงวิธีล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน ไม่ใช่แค่บอกทฤษฎีอย่างเดียว เพราะว่าเด็กเนี่ยจะไม่เห็นภาพใช่ไหม เราก็ต้องแบบบอกวิธีการ อา ล้างมือขั้นตอนแรกเราก็จะล้างมือกัน อย่างงี้ ใช่ ถู ๆ ก็ให้เด็กเนี่ยมาดูว่ามันควร มันทำยังไง แล้วก็พอเราทำเสร็จปุ๊บ ก็ให้เด็กเนี่ยมาทำต่อว่า อา ถูกไหม ทำถูกไหม เหมือนที่ครูสอนหรือเปล่าค่ะ พัฒนาการด้านอารมณ์และสังคมค่ะ ก็คือเด็กวัยนี้เนี่ยต้องการ เอ่อ การยอมรับจากเพื่อน ก็เราก็ควรจัดกิจกรรมกลุ่มหรือว่าการแข่งขันที่ส่งเสริมความร่วมมือ ไม่ใช่การแข่งขันที่กดดันนะคะ ก็คือแบบสนุก ๆ เอ่อ ก็คือแล้วก็ช่วยเลือกเนื้อหาและวิธีสอน เอ่อ ให้สอดคล้องกับความเข้าใจของเด็ก เนื้อหาเด็กประถมต้นเนี่ยเน้น เน้นเรื่องพื้นฐาน เช่น การล้างมือ อาหารที่มีประโยชน์ ความสะอาดร่างกาย ส่วนเด็กประถมปลายก็เน้นการคิดวิเคราะห์และทักษะชีวิต เช่น การป้องกันการบาดเจ็บ หรือว่าการดูแลตนเองเมื่อเล่นกีฬา วิธีการสอนก็ใช้กิจกรรมเชิงสนุกค่ะ แบบ การสาธิต แล้วก็เด็กเนี่ยก็จะเรียนรู้จากการลงมือทำมากกว่าการฝัง ฟังบรรยายยาวๆค่ะ ส่งเสริมทักษะชีวิตและพฤติกรรมสุขภาพอย่างยั่งยืน ก็คือถ้าเข้าใจพัฒนาการครูก็จะรู้ว่าต้องปลูกฝังทัศนคติและนิสัยสุขภาพเนี่ยตั้งแต่เด็ก เช่น การกินผัก เด็กบางคนไม่ชอบกินผัก ก็เราก็จะสร้างนิสัยให้เด็กเนี่ยกินผัก การออกกำลังกาย ดื่มนม ใช่ค่ะ หากจัด อืม กิจกรรมไม่เหมาะกับวัยเนี่ย ก็เด็กอาจจะรู้สึกเบื่อหรือว่าไม่เห็นความสำคัญ ไม่เกิดพฤติกรรมสุขภาพที่ยั่งยืนค่ะ แล้วก็ลดความเสี่ยงและก็ป้องกันปัญหา เข้าใจ เข้าใจข้อจำกัดทางร่างกายของเด็ก ลดการบาดเจ็บจากกิจกรรมพละศึกษา เข้าใจความอ่อนไหวทาง ทางร่างกาย ป้องกันการล้อเลียนหรือการเกิดความเครียดในกิจกรรมนั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ